สวัสดีค่ะสารคาม USA ค่ะนี่สิมาเว้าให้ฟังด้วยค่ะ อากาศมันหนาวแล้วเนาะค่ะ ก็เลยชวนแฟนไป อาลาสตันเนาะค่ะ ไปทางวอชิงตันนะคะถนนหนทางเขาก็เฮ็ดใหม่เนาะค่ะบ่ได้ไปหลายเดือนบ่แม่น5-6เดือนบ่ค่ะบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ ไปมื้อนี้เนาะค่ะ ว่าสิได้ของอยู่อาหารไทยหลายอย่างมันบ่มีเนาะค่ะ ก็ได้ บ่หลายค่ะ ได้ผักบุ้งมาสองกำค่ะสองกำนี่ก็ประมาณ180บาทเนาะค่ะเนาะ นี่สองกำนี่เนาะค่ะเนาะ ได้ใบกะเพรามา สองอันค่ะสองอันนี้ประมาณ70บาทเนาะค่ะซื้ออยู่บ้าน50บาท โอ้ได้เป็นหาบ ได้ลูกชิ้นแบบนี้มาห่อหนึ่ง แล้วก็ได้นี่ค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลากายเนาะค่ะ เขาว่าเนาะ ซื้อมาไว้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินค่ะ นี่ค่ะ ของไปห้างไทยได้ค่ะ นี่ค่ะได้หมากสตอมาค่ะนี่ หมากสตอค่ะอุ้ยหอม <laughs> นี่ค่ะห้างไทยเนาะค่ะเนาะ ได้ผักขาค่ะผักขาอัดแข็งถุงหนึ่งเนาะค่ะมาไว้ใส่แกงหน่อไม้ทอดไข่ค่ะ บ่มีสดก็กินจั่งซี้ก็ส่ำกินสดเนาะค่ะ กินนี่บ่ต้องห่วง นี่ค่ะขาดบ่ได้เลยเนาะค่ะ ไปซื้อปลาร้าขวดนี้เอามาต้มเนาะค่ะเนาะเอามาต้ม ต้มใส่ นี่ กะปิเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะเอามาปรุงเนาะค่ะปรุงรสใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะ พี่น้องได้หลายอย่างอยู่ปลาร้า นี่ค่ะก็ได้ของยี่ห้อนี่มานำค่ะเนาะนี่ นี่ยี่ห้อนี้เนาะค่ะแซ่บค่ะยี่ห้อนี้ ซื้อมาสามขวดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็เอามาต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ค่ะบ่ต้มใส่กันก็ นี่ค่ะ ปลาทอดพี่น้อง แฟนเพิ่นอยากกินเนาะค่ะ นึกว่ามัน5เหรียญ8เหรียญค่ะ เกือบ300แหมพี่น้อง น้อยๆหนึ่งเนาะค่ะ นี่ไปห้างไทย นี่แหละค่ะได้มาบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะนี่ มันแซ่บไหมค่ะ อันนี้แซ่บนี่ค่ะ นี่ค่ะก็มีหลายยี่ห้อเนาะค่ะ ของพี่ใหม่บ่เห็นเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อส่วนมากไปซื้อของพี่ใหม่ นี่ค่ะซื้อมาเนาะค่ะซื้ออันนี้มายี่ห้อนี้ค่ะ ไม่เป็นน้ำปลาร้าข้นแหมพี่น้อง บ่ฮู้เนาะค่ะ นี่เอามาต้มอีกเนาะค่ะเราเอามาปรุงรสแหมต้มใส่กะปิใส่ นี่ค่ะกะปิ นี่10เหรียญเด้อค่ะ300เด้อค่ะกระปุกนี่ นี่ค่ะ กะปิดีนี่ค่ะ นี่เอามาต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ไว้ใส่ตำบักหุ่งล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะได้มาไปห้างไทยเนาะค่ะ ก็เลยแวะชวนแฟนแวะเอสมาร์ทเนาะค่ะ มันต้องซื้อเนาะค่ะนี่ค่ะ ซื้ออันนี้มาพี่น้อง หนังหมูเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่เขาจะขายจั่งซี้เนาะค่ะ อยู่นี่เนาะค่ะ ขายเป็นแพ็ค นี่ค่ะ ไปเห็นก็เลยซื้อมานี่ค่ะ สี่แพ็คเนาะค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง สี่แพ็คนี่ก็ สี่แพ็คนี่ประมาณ 8 เหรียญค่ะ บ่แพงนะคะ หนังหมูอยู่พี้ แล้วก็ได้กุ้งสดมานี่ค่ะ หลายอย่างได้มาพี่น้อง ได้หลายมา นี่ค่ะ พวกเนื้อสับก็เขาสิขายแต่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ กินแฟนกินดีๆ เนี่ย นี่ นี่ค่ะ หมูสามชั้นก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง เบิ่ง นี่ ขายเป็นแพ็คหมดเลยค่ะ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ดอกกะหล่ำค่ะ ว้าย ดอกใหญ่ๆ ค่ะนี่ นี่ค่ะ ได้มาหลายอย่างค่ะ นี่ ไปพ้อผักนี่ค่ะ ซื้อมาคั้นส้มเนาะค่ะนี่ อยากกินผักคั้นส้มแหมพี่น้อง สิแซ่บเนี่ย นะพี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง นี่พี่น้อง น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ซื้อน้ำปลามาขวดหนึ่งเนาะค่ะ เอามาไว้ใส่ตำบักหุ่งมันหมด บ่ซื้อเทื่อละหลายค่ะ เพราะว่าขวดหนึ่งกินได้เป็นเดือน 2 เดือนเนาะค่ะ ผู้เดียวแหมพี่น้อง หลายค่ะพี่น้อง ผัก โอ้ หลาย บักนาว พี่น้องเบิ่งบักนาว สี่หน่วยเนาะค่ะ สี่หน่วยเหรียญหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็ได้ซื้อมาแปดหน่วยเนาะค่ะเนาะ หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของแฟนเนาะค่ะ ไอ้เม็ด ไอ้อิหยังแล้วเม็ด แล้วก็เนย นี่ของหอมทอดค่ะ บ่ขาดเฮือนเด้อค่ะ กินประจำค่ะ มื้อนี้ไปมาบักหลายอย่างใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อกะหล่ำสีม่วงมาค่ะ อยากกินเนาะค่ะ มื้อนี้บอกแฟน อยากกินกะหล่ำสีม่วง นี่ค่ะ บรอกโคลี เห็ดเข็ม นี่ค่ะ เห็ดสามดอกนี่ประมาณ 80 กว่าบาทนี่แหละค่ะ ก็เลยซื้อค่ะ สาวสารคาม USA ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าไปห้างไทยก็ได้นี่ล่ะค่ะ สิไปก็ไปหาซื้ออันนี้ล่ะค่ะ นี่ นี่เนาะค่ะ น้ำปลาร้านะคะเนาะ ซื้อมาสามขวดค่ะ แพงๆ พี่น้องอยู่พี้ 6 เหรียญกว่าบาทเนาะ ก็ 6 เหรียญบ่ 6 เหรียญเนี่ยล่ะค่ะ สามขวด ขวดละ 6 เหรียญเนาะค่ะ อันนี้ก็ 5 เหรียญ 99 ก็ส่ำ 6 เหรียญละค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอามาเฮ็ดน้ำปลาร้ากันเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ของมักหมากสะตอค่ะ ถึงสิบ่ได้กินสดก็ส่ำกินสดเนาะค่ะเนาะ นี่หมากสะตอแซ่บๆค่ะ กินกับตำบักหุ่ง หรือว่าผัดใส่กุ้งค่ะ แซ่บ นี่แกงหน่อไม้ก็แซ่บค่ะ ผักบุ้งค่ะพี่น้องเอ้ย ได้สองมา ไปละค่ะ สารคาม USA ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สาวสารคามก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ เอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ แคบหมูเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ หลายค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เคลบ ติ๊กต๊อก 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 สไมล์
สวัสดีครับ